สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เจอกันกับคุณครูหวานกับคุณครู
คุณครูเล็กค่ะ
วันนี้คุณครูหวานกับคุณครูเล็กมีการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรคะคุณครูเล็ก
กิจกรรมที่คุณครูเล็กกับคุณครูหวานนำมาฝากในวันนี้นะคะนั่นก็คือกิจกรรมเมจิกมิลนั่นเองค่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะครูหวาน
น้ำยาล้างจานค่ะน้ำยาล้างจานเด็กๆสามารถเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอุปกรณ์ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะอุปกรณ์ต่อไปของเราคือนมจืดนมจืดเด็กๆสามารถเอายี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ อันต่อไปคืออะไรคะคุณเล็ก
อันต่อไปนะคะเด็กๆนั่นก็คือ สีผสมอาหารค่ะลูกคุณครูเล็กกับคุณครูหวานนะคะเตรียมมาด้วยกันสองสีค่ะนั่นก็คือสีม่วงแล้วก็สี แด
แดงถูกต้องแล้วค่ะ
ง ต้องค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะเด็กๆค่ะ จานรองค่ะเด็กๆเอาไว้รองนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำนั้นคุณครูหวานจะเป็นคนพาทำนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะให้เราเทนมจืดลงไปค่ะ ว้าว นมจืดที่คุณครูหวานกับคุณครูเล็กเตรียมมาวันนี้เป็นของยี่ห้อไทยเดนมาร์กนะคะเทนมจืดลงไปเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะครูเล็ก
ใส่สีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ โดยคุณครูเล็กจะใส่สี ม่วงก่อนนะคะลูก แล้วก็ตามด้วยสี แดงค่ะ คุณครูเล็กจะใส่คนละที่กันนะคะ นี่และลำดับต่อไป อะไรคะที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไป นั่นก็คือ หยดน้ำยา
น้ำยา ล้างจานค่ะครูหวานจะเป็นคนหยดน้ำยาล้างจานลงไปนะคะจะหยดแล้วนะ
ล้างจาน
ว้า
ว้าว
ว
นี่เลยค่ะ
ดูการเปลี่ยนแปลงสิลูกกิจกรรมเมจิกมิล
มันวิ่งได้ค่ะ คุณครูหวานลองหยดอีกหนึ่งที่ค่ะ ว้าวมันวิ่งค่ะเด็กๆค่ะวิ่งแล้วก็ ผสมกันด้วยค่ะโอ้โห
ครูเล็กลองสังเกตดูสิคะว่ามันมีสีอะไรบ้าง
ครูหวานคะคุณครูเล็กเห็นเป็นสีชมพูค่ะ
ครูเล็กครูหวานเห็นเป็นสีแดงกับสีม่วงด้วยนะคะ เอ๊ะครูเล็กมีสีน้ำเงินด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณครูหวานอุ๊ยมันกำลังวิ่งค่ะ ว้าว ง่ายมากเลยนะคะคุณครูหวาน
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมเมจิกมิลที่คุณครูหวานกับคุณครูเล็กนำมาฝากเด็กๆในวันนี้คือง่ายมากเลยครูหวานกับครูเล็กเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำกิจกรรมเมจิกมิลเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้เยี่ยมชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย